สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ มาพบมาพ้อกันครับ เช่นเดิมครับกับลุงโอ๋พาทัวร์นะครับ มื้อนี้ผมสิพาทุกท่าน กำลังจวนนะครับ สิพาทุกท่าน มาชม สะดุ้งนะครับการยกสะดุ้งในแม่น้ำพองนะครับ ก็ เดี๋ยวสิพาทุกท่านเข้าไปยกสะดุ้งครับมื้อนี้พอดีฝนตกลิ่นๆนะครับว่าน้ำแดงว่าน้ำมา ก็เลยว่าสิมา เบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งครับว่าเพิ่นสิ ได้ปลาหลายบ่นะครับ เดี๋ยวผมสิพาทุกท่านเข้าไปครับแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงครับรอ พ่อตาเราสิพาไปครับ โอ้อันนี้เป็น สะพานข้ามแม่น้ำพองครับนะครับโอ้สวยงามนะครับสะพานนี่ครับ สะดุ้งเพิ่นก็เต็มเลยครับนี่ครับ เริ่มจากสะพานนี่ระยะทางประมาณ10เกือบ20 กิโลนะครับนี่ครับ มีแต่สะดุ้งนะครับเต็มนี่ครับ สองข้างฝั่งแม่น้ำพอง นะครับโอ้สวยงามอีหลีครับ โอ้ไปได้พ่อตาเอ้ย เดี๋ยวก่อน ไปได้บ่
ถนนเละตุ้มเป๊ะเลย ต้องไปสำรวจก่อนว่าสิไปได้บ่จ้า ไปได้ปะ
ไปได้อยู่สันพ่อตาแล้ววะ
ไปอีกไกลไหม
มันบ่น่าไกลนะ โอ้ถนนครับพี่น้องเอ้ย
แม่น รถไถบ้านนี้หลายอยู่ว่า รถดึงบ่อึดว่าติ
ดึง จังว่าเนี่ยสภาพมันไปฮอดใส่ทีนี้
ยังไม่ถึงอีกจ้ะ อุ้ยตาย นี่ไงที่จอดรถจะจอดไหมอ่ะ
โอ้พี่เด้
เอาเราบอกไปทางนี้จ้ะ
โอ้นี่เด้ของ
โอ้ยถึงแล้ว
ถึงแล้ว
อ๋อซอยบ้านแกหรือบ้านสำรานหรือบ้านหยังฟังนั่นน่ะ พี่
เอาจอดรถไว้นี่ครับ ย่างไปครับบัดนี้
มื้อเช้าพ่อมายกไป
ฮะ
มื้อเช้าพ่อมายกไป
บ่
<laughs> โอ้
โอ้นี่ครับหอดแล้ว
มีสะพานด้วย
พี่น้องเอ้ยหอดแล้วครับ
คอยเด้อคอยเด้อ
สะดุ้ง โอ้โห
โอ้มันเลี้ยว
ลงเนินนะระวังมือได้
น้ำ ท้าเนี่ย
โอ้เพียครับสะดุ้งครับพี่น้องเอ้ยสะดุ้งยักษ์
ยอยักษ์ยอยักษ์
<laughs>
เขาเรียกว่ายอยักษ์
โอ้หลายตัวนี่
ไว้
เดี๋ยว
ปาด
สะดุ้งมันหลายก็ค้นของมันเนาะ
นี่แหละครับ ชมรมสะดุ้งยักษ์ <laughs>
โอ้สะดุ้งหลายก็ปลา
ที่ไหนนี่แถวนี้แม่นหมดแล้วเนี่ย
โอ้พุ่นน่ะ
แสดง
เป็นจะได้บ่เป็นจะได้บ่
พุ่นน่ะครับมีแต่สะดุ้งตัวนี้ ปาด นี่ครับมีแต่สะดุ้งครับ
ป้าด ว่าแม่นอันเดียวเนาะมันก็หลายอัน
นี่ครับ
โอ้ยมันเป็นร้อยพุ่นแล้ว
โอ้เป็นร้อยวะท่าน
สมพ่อได้ปลาโลนึงก็แม่นกระดุ้งสะดุ้งมันหลายก็ปลา
โอ้ เอาบัดนี้พ่อเราสิเอาสะดุ้งลงเบิ่งครับบัดนี้
โอ้ พ่อมีอัน อย่างก็หมุนลอกนะ
นะบ่
ขึ้น
ว้าบ่ได้หนักกว่านะ
เฮ็ด อันนี้มันบ่ แม่นรุ่นนั่น คันรุ่นแบบยุคเพี้ยนนั่นมันค่อยหมุน
แม่ เพื่อนอุบลรัฐเพื่อนเอาอันนั้นหมุนหมุนหมุนน่ะ
อยู่ร้อน แม่น้ำพองอัน
จ้า
สะดุ้งใหญ่สะดุ้งแท้ของน่ะ
นี่ครับเอาลงน้ำเรียบร้อยครับ
เอาดินซ้ายท่วงอ่ะ
สะดุ้ง
มันก็บ่หนักเด้ล่ะ
จ้า
น้ำเขานั่นเขาก็ดึงมาเถอะ
อ๋อ
ใส่ซ้ายท่วง
ครับ
อาศัยมันมอง
โอ้เอาหากระติกมานั่งด้วยนี่
นะ
<laughs> เอาหากระติกมาน้ำหมดแล้ว
ดึงมาอย่างเมื่อกี้มาลอง
สีมาใส่ปากก็ละ
โอ้นี่ครับ
<laughs>
สะดุ้ง
เอากระติก
อันนี้เป็นแม่น้ำพองนะครับ
อันคุณนี่ไหนคุณ
บริเวณเขตบ้านปานตำบลสีชมพูอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นนะครับ
นี่หมองนอนพร้อมเด้อนอนสอง
ของพ่อนี่ของพ่อมี3อันดิครับ
คืน ใช่
ปาด
พอมีสามอัน
โอ้นี่ครับของพ่อเรามี3อัน สะดุ้งยักษ์
เวลามาถ่าปลากันนอนถ่าอยู่นี่เด้อ
นอนนี่แล้วป่า
รีวิวให้เบิ่ง
เอาสะดุ้งลงไปก็นอนนี่แหละ
รีวิวค่ะนอนถ่าปลา
<laughs> นี่ครับพ่อเรากำลังกางอีกอันที่2นะครับ
พอมีสามอันพุ่นอันพุ่นอีกอันนึง
อันพุ่นหนึ่ง นี่ของงูพุ่นดอก
น้ำมันสูงฮอดสะดุ้งบ่พ่อเนี่ย
โอ้ยพูดแล้วพูดเหรอ
ติเอาเวลาน้ำมาเฮงได้น่ะ
กู
โอ้โห
ยกเลิก
นี่ครับโอ้ อายุเท่าไหร่แล้วพ่อปีนี้
66
66
66
โอ้นี่ครับ คุณพ่ออายุ66ปีโอ้สะดุ้งก็หนักเติบเลยนี่เนาะ ยกขึ้นจากน้ำมา
ป่าบ่ถือว่าบ่มีคนมาน่ะมื้อนี้
มื้อนี้ก็บ่ค่อยมีคนปานใด บ่มีคนเฝ้าสะดุ้งเนาะ เพราะว่าสะดุ้งยังลอยฟ้าอยู่ <laughs> สวัสดีครับคุณพ่อ เฮ็ดหยังนะครับนั่น
ใช่
นั่นน่ะทักหยัง
สารทิ้งนกคุ้ม
หูบ่อยากดีปานใด
สารซิงนกคุม โอ้
หูบ่อยากดีปานใด
ถือว่าพ่อมื้อนี้ ท่านนายกเทียไป
โอ้ยยก4-5 บาทแล้วได้ปลาแปดสองตัว
เสร็จแล้วปลา
แกอยู่ในน้ำหมดอ่ะหัว้กับมาเลยท่านนายกก็2
โอ
บาทเนี่ย
เสีย นี่ครับพอเรามากวนแล้วครับ โอ้โหนี่ปลา ปลาอหย่างก็
ปลาซอย
โอ้นี่ครับปลาขาวซอย
ปลาซอยปลาบักแตบ
ปลาซอยปลาบักแปบท่าน เดี๋ยวพอเราสิยกเบิ้งครับ
อืม
โอ้นี่ครับดึงสายมาเลยครับนี่ โอ้นี่มันยกไปยากตัวนี่เนาะ
อ๋อ
บ่หนักตัวนี่ โอ้พุ่นอะ โอ้พุ่นโดดดงเลยครับพุ่น
มันถึกแล้วหั่นโอ้
เปลี่ยนดองอยู่
ปาดพุ่นอะจากตัวนั่น
สองตัวน้อยๆปลาสร้อย
นี่ครับ ตักเอา นี่สามตัว
ปลาแปมก็บุด รอดหมดแล้ว
<laughs> โอ้ลูกตามันตาห่างน้อยเนาะอันนี้ โอ้นี่ครับโอ้วานบ่เห็ดบ่ยากตัวนี้เนาะ ว่ามันสิหนัก บ่หนักตัวนี้
มีแนวดึงมัน
นั่นนะครับ เรียบร้อย โอ้พูดนะครับยางปาดครับ
อันนั้นเขตหนองบัวลำพูนี่ฮะน่ะ
ฟังพูดเป็นเขตหนองบัวลำพู
เออเขตหนองบัวลำพูฮะน่ะ
โอ้มีแต่สะดุ้งครับพี่น้อง สะดุ้งเต็มเลยครับ
ย้ายร่วมไปใส่น้องมือเนี่ยก็บอกย้ายร่วม
นี่ครับ โอ้หลายตัวครับนี่ วิธีทำมาหากินของใช้บ้านครับโอ้นี่พ่อเรากำลังยกพอดีครับเดี๋ยวไปเบิ้งครับ โอ้ย
พอได้กินได้อยากล่ะครับเอ้ย
นี่ โอ้ ว่างเปล่าครับ <laughs> มันบ่ใครเข้าติพ่อ
ครับ มันเป็นบางมื้อ
ฮะ
มันเป็นบางมื้อมันเสียกระถึกมันเสียกระบ่ถึก
โอ
ไปหลวง้ ไปยัง
คันถือก็ถือหลายแม่นบ่
บ่ครับ
เป็นฝูงบ่
บ่เขาเจ้ากระถึกอย่างผมเสียกระบ่ถึกเสียกระบ่ถึก
อ๋อ
อายุไปสละบ่มีงาน
พอได้กินเนาะ
ครับพอได้กินได้อยากไปสละ ไปผู้เด็กไปพอได้ให้ลูกให้เต้า
<laughs> โอ้มันบ่เล่นแล้วครับนี่ <laughs>
แท้ๆระเบิดมือหมดเลยผู้ลุง บ่ได้ไปฮอดเวียกฮอดงานหมดเลย
อืม
ของเจ้าจากอันสองอันตี
นี่ที่อันมองสามารถมองได้ถือหลายๆวะเนี่ย
นี่แหละตัวนี้แหละ
ใส่เนี่ย
นี่แหละ
โอ้มองนี่มองถือหลายๆวะติ
ไม่ค่อยได้เสียดายหรอก
เอายกขึ้นอีกแล้วครับ
ลูกไปยุ่งเทียบกรุงเทพก็อยากป่าอยากก็ได้ฝากมาให้จากเล็กจากน้อย
อ๋อ
นี่แหละไม่ถึง
สู้มือแล้วแต่มือมันถือกัน โชคดีไปเนาะ
ครับ
มือขึ้นมือบ่ขึ้น
มันเป็นบางมือ
บางมือแต่ว่าน้ำบกแล้วแม่นบ่
โอ้ครับ มันช่วงอันที่มันมาใหม่ๆนะลุงเนาะ เขาเจ้าได้เป็นสอบสองสอบคนแล้ว
โอ้ช่วงหน้าไม้ไหม
ครับ
โอ้
ยกขึ้นเวียดนามบ่ได้
เวียดนามบ่ได้
สะดุ้งจะขาด
มันได้ขาด
โอ้โห
ต้องเอานี่ลงตักเอาเทียละน้อยละน้อยได้เป็นทมปุ๋ยพุ่นเลย
เนี่ยบักกะเดตักสองเที่ยได้3 โลเนี่ย
ปาด
ผมก็ไม่ได้เท่านั้นผมไม่ค่อยถือเท่านั้น
ช่วงนี้น้ำมันลดแล้วมั้งครับ
ครับ
โอ้มาบ่ถึงยามเพิ่นเนาะ ต้องมา เบิ่งช่วงยามน้ำมาใหม่ๆเนาะ ฝนตกไหม
มันตั้งหัวปีนะ มันลุงเนาะ
ช่วงเดือนใดครับ
มันเดือน6 เดือนนี่แหละ
อ๋อเดือน5เดือน6นี่เนาะ
ผมที่เสี่ยวเอาก้ามา
นี่ครับพี่น้องเอ้ย สะดุ้งไงครับ นี่ครับ อ๋อนี่ โอ้นั่นเพิ่นเห็ดแพ้ครับนะครับ ฟังคุณเพิ่นเห็ดแพ้ยืนออกมานะครับ นี่ครับ ทั้งคุณกะ แต่เมื่อนี้ว่างหลายครับเมื่อนี้บ่ใครมีคนมายกปานใด เพราะว่าเพิ่นว่ามันบ่ใครถือนะครับ แต่ว่าช่วงที่มันเพิ่นได้หลายก็ช่วงประมาณปลายเดือนพฤษภาที่เขา มิถุนายนนะครับ ช่วงนั้นนะครับปลาที่ถือหลายนะครับ ช่วงนี้ก็ห่างๆไปจักหน่อยเพราะได้อยู่ได้กินมาสั่นผู้เฒ่าคนว่า <laughs> โอ้นี่ครับ ปลาขาวสอยเนาะ ปลาตองก็มี นี่ครับ โอ้
ตัวแนวป่า
คือบ่ขาย
ถึงฮอดบักหน้าแดนคนนี้น่ะ
ผมเลิกเอาไปให้ลูกนะ
เจ้
เออถึงฮอดปลาเหมือกคนนี้
อ๋อ
โอ้ปลาบึกกระถือครับ
เออ
ไม่ได้ขายน้ำเพิ่นเที่ยวเที่ยวก็อยาก แล้วก็เที่ยวก็ส่งไปให้เขา
อืม
เที่ยวเขาก็ส่งเงินมาให้ใช้
อ๋อแพ็คใส่ลังน้ำแข็งไปเลยป่ะจ้ะ
<laughs>
บ่ครับเพิ่นอันเขาตากแห้งนะ
ปลาแดดเดียว
อ๋อเฮ็ดปลาแดก
ตากแดดแล้วเขาก็ไปฝากใส่กล่องเขา
อืม
อันรถอะไรนะเสลี่
จ้ะ
ให้ลูกไปฝากอำเภอเพิ่นล่ะ
อืม
ฝากแล้วก็ ประมาณมื้อนึงสองมื้อก็ฮอด
ส่งกรุงเทพบ่ติ
แจกส่งให้ลูกอยู่
ไอ้นึงอยู่มหายวนพิโลกไอ้นึงผู้ใหญ่ส่งไปเมื่อวานนี่โทรมาใส่ตลอดกัน
<laughs> นี่ครับ วิถีไทยบ้านครับ
บ่ซั่น
อาชีพการทำมาหากินนะครับ
ครับ
มือสองมือสามละฮอดล่ะ
สะดุ้งกับ
ช่วงถือหลายก็พอได้ขาย
เขาละซื้อให้ลูกละซื้อให้
ส่งไปให้หลานก็อยู่
ช่วงมันบ่ใคร
สมุทรสาครมหาชัยก็
ถือก็
ส่งมา
พอได้กินครับ
เมื่อวันเสาร์ยามมื้อเช้า
พอได้กิน
มันก็อยู่
บ่เกิน
พอได้ให้
มหาไซนี่แหละ
มือสามดอกก็มือสองก็ฮอดมือ
ลูกให้เต้ากินครับ
มันอยู่
สามก็
นี่ครับ
มหาไซนี่แหละนึง
ลังเที่ยไปซื้อเห็ดเพาะตลาดพุ่นแล้ว ซื้อเห็ดเพาะซื้ออีลอกอยู่ใต้สะพานขาว
อันนี้เป็นเขาเอิ้นแม่น้ำพองเนาะ
แม่น้ำพอง
แม่น้ำพองกั้นระหว่างจังหวัดขอนแก่นกับ
บัวลำพู
จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับนี่เด้อฟัง ตรงข้ามไปพุ่นก็เป็นจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ฟังผมอยู่นี่คือ จังหวัดขอนแก่น
ตำบลนากอก
นี่ครับ
อันนั้นเรือแพบ่จ้ะ
เรือแพ
น้ำขึ้นมันยกน้ำมา
ครับ
น้ำขึ้นมันก็ขึ้นน้ำ
น้ำ ขึ้นน้ำขึ้นถ้าน้ำไหลเขา
อันนั้นเป็นแพครับนะ
มัดแล้วจะฟังเขาฟัง
น้ำขึ้นก็ขึ้นน้ำ
แต่เขานี่ มาบ่ได้มันน้ำมาก็ต้องมากู้สะดุ้ง พุ่นน่ะปีนึงฮอดพุ่นน่ะ
นั่นมันสิพาไปติ
พอเรายกก่อนครับ โอ้บุญโดดดงเลยครับบุญ โอ้นั่นแหละ <laughs> สองตัว <laughs> โอ้ปลาขาวสอยสองตัว <laughs> อ้าวหลุน <laughs> มันลอดตาสะดุ้งแล้ว <laughs> นี่ครับเพิ่นก็มี เป็นสวิงน้อยนะถ้าตัก ไว้ถ้าตักปลานะครับ เดี๋ยวเบิ่งผมสิไปยกเด้อครับบัดนี้เด้อ <laughs> มาลุ้นกันครับพี่น้อง
คันเฮายกดูๆมันสิได้บ่
มันก็ มันปลาขึ้นมาเขาก็ยกดู
เอาลุ้นกันครับ จะได้บ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย
เพราะเฮาบ่รู้ว่ามันปานที่เขายามใดแหมยกดูๆโลดแหละ
มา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 
โอ้
โอ้โห
ได้ตัวนึง
โอ้โหโอ้โห ได้ตัวหนึ่งครับพี่น้อง <laughs>
ว่าได้จากตัวนึงตัวละ5
นี่
โลนี่ก็พอแล้วน้องพ่อน้องเมียบานเลยมั้ยเนี่ย
ได้บักหนาแดงที่
เอา
<laughs> ปลาอย่างตัวใหญ่สุดที่ได้
หมึกยักษ์เอา
ปลาบึกยักษ์
ปลาบึก
โอ้ ขันมันได้ปลาหมึกใหญ่เมียบานเลย
โอ้ นี่ครับพี่น้องเอ้ยหนึ่งตัว
ได้ตั้งหนึ่งตัว
<laughs>
เดี๋ยวแต่ดวงตัวนี้
นี่แหละ
โดนมาได้พ่อยกเนี่ย
ฮะ
เพราะ10 นาทีป่ะ
ไม่ขั้นช่วงมันขึ้นสิก็บ่พอแล้ว
อ๋อ
ช่วงมันขึ้นหลายๆบ่พอหรอก
ถ้ามันขึ้นหลายๆก็เที่ยวยกเรื่อยแหละติ
นี่คันมันขึ้นหลายเขาก็เที่ยวยก
จริงๆน้ำมันไหลตลอดปลามันก็ต้องมาตลอดล่ะ
เดี๋ยวมันก็มาตลอดแล้ว
อืม
น้ำมันไหลตลอด
อืม
ยกสุนาทีก็ได้ แต่สิได้นาทีละตัว
<laughs>
สองตัว
โอ้นี่ครับ พอเราว่า จากสะพาน นะครับไปฮอด ระยะทาง10 กิโลนะครับสิมีสะดุ้งอยู่ตลอดระยะทางนะครับ
หอดไป
นี่แหละดึงลง
เดี๋ยวเบิ่งน้องจวนยกครับ
ดึง สาวเลย ดึงรถ
<laughs> เอาสิหมานมาหมานมาลุ้นกันครับ อึบ
ไหนคมอันนี้ลง
คมลง
อึบอึบอึบ
ได้จากตัว
อึบ โอ้คุณนะครับสองตัว
แสดงว่าหมานแท้เว้ย
มันอยู่เองสิจ้ะ
มันอยู่เองดอกเนี่ย
โอ้นี่ครับพี่น้อง
เมื่อกี้คุณได้จากตัว
เมื่อกี้ได้ตัวหนึ่ง
พุ่ นตัวนึงห้อยอยู่พุ่นตัว
โอ้สามตัว
โอ้สาม
สามอ่ะ
เอาตัวนี้ก้อนมันสิตกน้ำ
ตัวครับ เออเอา
ตักข้างล่างสิพ่อ
นั่นตัวนั้น ตาข้างล่าง
บ่ต้องเอามันดอกมันที่รอดไปแล้วเอาซุ้มนี่ละ
เอา ว่าสิเอาตัวนี้ก่อน
นี่ครับ
แค่ไหนสิตักหอดคนที่ตกน้ำ
วิธีการตักปลาครับ
ตีสะดุ้งลง
อืม
เอาไม่ทางลงต่ำๆมันที่แล่นมาเอง
ชึบ
นั่นละ
โอ
หันไหนหันไหนอุ้ยจะเอาตัวนั้น
้ สั้นๆมันก็ป่อมลงน้ำดอก
ตักเอามันบ่ได้ที่พ่อตัวนั้น
ว่า
ได้สองตัว
อืม <laughs>
เนี่ย
โอ้มานมานมันมาน
นั่นนะตัวหนึ่งมันติดอยู่นั่น
เอา
จับเชือกกันนะจับ
นั่นละ ค่อยๆค่อยๆ
นั่นคอยละลงไปเรื่อยๆคอยไหลลงไหล
ค่อยๆปล่อยลง
นั่นแหละ
อยู่พ้นไปน้ำพ้นข้างหน่อย
มันหักไปตึกเองดอกขามัน กันปล่อยแล้วแข็ง
ถึงแล้ว
ถึงแล้วก็วาง
โอเคเรียบร้อยโอ้หมานก็ผมครับ <laughs>
ได้สามตัว
เอาครับพี่น้องเอาร้องอีกเทียครับ
รอบนี้ละสิมานน่ะ
หมานบ่หมาน
สิหมานบ่หมานร้องหมดเลย
รอบนี้ละรอบนี้ละ
เอา
ลุ่น
อย่ายืนโกงหลายยับออกไปทั้งข้างไม่เนี่ย
ยับตั้งคางไม้มันสิ
โอ้ทาง
ไปสั่นน่ะ
เดิงใส่หัว
บักเกิดค่ามันขาดมันอย่างมันอันตราย จนอยู่ทั้งข้าง
กี่ตัวครับกี่ตัวครับลุ้นครับลุ้นครับ
มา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 โอ้โหนั่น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 
โอ้ ไปแล้วตัวนึงแล้ว
ตกน้ำตกสอง
โอ้ ไปเบิดเลย
<laughs>
ฮะ
ไปเบิดเลย
มาได้จักโต <laughs> เอาพอมันคือตาหน่อยๆนั่นคือหลอด
อ้าวหลอดตา
เฮ้ยมันปลาน้อยอย่างเดียว
โอ้มันตัวน้อยครับพี่น้อง
มันตัวน้อย
โอ้พ่อต้องเอาหูหน่อยก็หนีบ่ถ้าสิได้สุรุ่นเลย
อันนี้มัน 3 เซน
มันหลอดตา
3 เซน
อันนี้3 เซน สมป่าสมนี่มันต้อง2 เซน2 เซนหรือ2 เซน 5
มันหลอดตาสะดุ้ง
เส้นเขาต้องเอาสุรุ่นเลยสะดุ้งเขา เส้นหนึ่ง2 เซน3 เซนเอาแบบ3ขา
สมมันเขาเจ้าไปยกแค่ย่างยกมันสะดุ้ง2 เซนนี่ละ ปลาสอยน้อยทุดรุ่นนิ้วมือนี่ไหม
รุ่นนี่ละพ่อทอดแซ่บอ่ะซอง
รุ่นนิ้วก้อยเนี่ย
อ๋อเบิ่งหนังนี่ป่ะนะ
เขาเจ้า ก็ไปตัดหัวออกกระตากแดด
โอ้สองตัวตกน้ำเบิดแต่แม่นหมัน
มา มา
เย็นอยู่
พี่น้องมา
ทั้งคางอย่าไปยืนอยู่ตรงไม้
ขอตัวใหญ่ๆเท่าขานะสักตัวหนึ่ง
ฮะ โอเค
เอาตัวเดียวเลย
ได้
โอ้
แทนแทนแท
แทน
น สองตัวอีกแล้ว
สองตัวครับ ปลาบูตัวไหน
ฮะ
ปลาบู
ไม่
ปลาบู่ทอง
ว่ามันเหมือนปลาหรือว่าสันเหรอ ถือปลาบูไหม
เฮ้ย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 ้
โอ
คือโดดพักๆกันเหรอเฮ้ย
โอ้กระโดดพักๆกันเหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นน่ะ
คือโดดพักๆแถววะ เฮ้ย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 โอ้โห
โอ้ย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 
โอ้สาม
มันสิว่าเป็นตาเรียกอีกอยู่เลยเหรอ
ขันบ่โดดออกตัวนึงได้สี่พุ่นได้นี่
เป็นได เป็นไดเป็นได
เออ
เป็นไดล่ะ
ทำบ่โดดออกได้สี่พุ่นได้คุณ เขาทาเว้ย
นี่
แล้วมันต้องท่องทุกรอบไหมน่ะ
บัว
ท่องเที่ยวเดียวแล้วเลยเตี๋ย
เออทำเดี๋ยวก็มา
เที่ยวยกเอาเบิดมือไปไหน
เอาครับมื้อนี้ปลาว่าเข้าบันไดเลยครับเด้อ ก็ เอายกเป็นขั้นสุดท้ายครับมาเด้อปลาเด้อ กลับบ้านแล้วเด้อผู้ใดจะไป
รอบสุดท้ายกู้สะดุ้ง
รอบสุดท้ายกู้สะดุ้งครับ มื้อนี้ปลาว่าเข้า อ้าวมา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  โอ้ยมิดจัดครับ
แปนมิลิน
<laughs>
จบข่าวครับ
<laughs> นี่ครับได้ปิ่งหนึ่งพอดี
โอ้ยผู้เฒ่าปิ้งมันฮ้อนก็ใส่ได้อยู่เด้อ
<laughs> โอ้นี่ครับได้ปิ่งหนึ่งพอดีมื้อนี้ <laughs> ปลา
เอา คันพ่อกับแม่
อีแปง
ได้คาบนึงเอาไว้บ้านให้พ่อกับแม่กินนะ
ปลาพองมันมักนี่ผู้เฒ่ามันมักนะ
กลับมาอยู่บ้าน
เอาละครับ ชมบรรยากาศทรงไทยครับ <laughs> ฝนตกลิ้น ชมสะดุ้งครับแถวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวสิโอกาสหน้าสิมาใหม่ครับให้ปลามันนั่น ลงก่อนครับเดี๋ยวพอเราสิส่งสัญญาณมา <laughs> ปลาขึ้นปลาลง เอาสำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลุงโอ๋พาทัวร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ฝากกดติดตามได้ด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไป เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ